เอาไปสิก่อน
อ่ะ
อ่ะเรื่องนี้แบบว่าเหมือนได้เห็นอีกมุมหนึ่งของน้องสาวเมื่อกี้บอกว่ายอมรับว่าห่วงน้องสาวเหมือนกัน
ห่วงครับห่วงครับก็ได้พอได้มาเล่นเป็นผู้ชายที่มาจีบน้องสาวของคนพี่ชายคนหนึ่งแล้วแบบก็เข้าใจแล้วว่า บางทีมันอาจจะมากเกินไปหรือว่ามันอาจจะแบบ ทำตัวน่ากลัวเกินไป แต่ในฐานะพี่ชายแล้วมันก็จำเป็นที่ต้องแบบต้องดูแลห่วงน้องหน่อยเพราะว่า ปล่อยไปไม่ง่ายๆไม่ได้หรอกครับ
เออ
เรามีโอกาสได้มาดู
skill การห่วงของคุณนี่โหดขนาดไหนคะ
skill
ไม่ขนาดนั้นไปถามน้องแล้วกันครับ
เรามีโอกาสได้คุยกับน้องเรื่องนี้บ่อยไหมคุณ
ก็คุยคุยเรื่อยๆครับผมก็ไม่ผมมีน้องสาวสองคนคนหนึ่งอยู่ในวงการแต่คนหนึ่งไม่ได้อยู่ในวงการก็คนที่ไม่ได้อยู่ในวงการก็คุยกันบ่อยว่าแบบ ช่วงนี้มีคุยกับใครหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ถ้าว่างถ้าอะไรก็หามาเจอกันด้วยแบบจะได้ดูว่าเป็นคนยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับผมในฐานะผู้ชายต่อผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยครับ
พอได้เล่นเรื่องนี้แบบทำให้เข้าใจแบบคนที่มาจีบน้องมากขึ้น
อารมณ์
เข้าใจเข้าใจแต่ก็ไม่ทำให้ผมเปลี่ยนนะครับผม
อ่า
<laughs> ก็ความห่วง
ใช่ไหม
ความห่วงเป็นน้องก็ยังเหมือนเดิมแต่ว่าไม่ได้ห่วงจนมากเกินไปขนาดนั้นก็เขาก็ต้องมีชีวิตของเขาใช่ไหมเขาต้องมีแฟนเขาต้องมีวันหนึ่งเขาก็ต้องมีครอบครัวของเขาซึ่งเราไปกันตรงนั้นไม่ได้ สู้เรามาเป็นเพื่อนกันดีกว่ามีอะไรก็บอกกันต่อกันแล้วกันปรึกษากันแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แบบไหนที่แบบไม่ควรมาจีบน้องเราเลยคะ
พวกเพลย์บอยพวก
เออ
เขาเรียกว่าอะไรหน้าหม้อใช่ไหมฮะเจ้าชู้แรงไปป่ะครับขอโทษทีครับ
เจ้าชูเจ้าชู
ไม่ได้กลับเมืองไทยนานไม่เข้าใจครับ ว่าศัพท์ไหนใช้ได้ไม่ได้นะครับผมขอโทษทีครับผม
เจ้าชู้อะไรอย่างนี้
เจ้าชู้ไม่ได้ครับผมก็ คนที่แล้วคนที่ไม่เคารพพ่อแม่ของผมเนี่ยก็ไม่เคารพพ่อแม่ผมแล้วก็ไม่เคารพตัวน้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
อย่างเชอรีนน้องอยู่ในวงการเราห่วงเป็นพิเศษไหมคะ
ครับ
ห่วงครับห่วงเป็นห่วงตลอดเวลาว่า
เรื่องมุมนี้
เขาทำงานแล้วแบบ จะเจอคนดีหรือเปล่าหรือว่า กลับบ้านพี่กลับบ้านดึกๆนอนดึกไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ห่วงตลอดเวลาแต่ว่า ผมเชื่อใจน้องว่าน้องเขาคิดดีทำดีอยู่แล้วแล้วก็ ตั้งใจทำงานของเขาก็ แค่ต้องสอนเขาอยู่เสมอว่าแบบนะคนรอบตัวเราต้อง take care ให้ดีที่สุดนะคนที่เพราะว่าเราต้องการทุกๆคนที่ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยพี่ๆหรือว่าช่างแต่งหน้าทำผมหรือว่า manager หรืออะไรก็แล้วแต่
อ่ะถามในการทำงานกับญาญ่าบ้างเป็นไงบ้างคุณ
โอ้โหสนุกสนานมากผม happy มากเลยที่ได้มาเจอกับพี่ซันนี่กับน้องญาญ่าแล้วก็พี่ปอนพี่เก้งเนี่ยครับที่ได้ทำงานด้วยกันผม ถือว่าเป็นจุด happy สุดๆของชีวิตของผมจุดหนึ่งเพราะว่าการทำงานกับคนเหล่านี้แล้วผมแบบมาทำงานทุกวันแล้ว happy มากเลยครับผม อย่างพูดถึงน้องญาญ่าก่อนก็ได้ครับน้องญาญ่านี่ เขาเป๊ะมากเป๊ะมากจริงๆคือมีบทที่เขาต้องพูดภาษาญี่ปุ่นด้วย แล้วว่าตอนที่เราฝึกซ้อมกันก็พูดไม่ได้เลยครับเขาพูดภาษาญี่ปุ่นไม่เป็นแล้วพอ ไม่ถึงอาทิตย์ครับผมเราเริ่มถ่ายแล้วก็ เขาไม่ถือสคริปต์เขาไม่ถือบทเข้ามาแล้วเขาเดินเข้ามานั่งปุ๊บ เขาพูดประโยคแบบยาวๆ5-6บรรทัดเป็นภาษาญี่ปุ่นโดยไม่ผิดเลยอะครับผมคือไม่มีผิดเลยสักคำหนึ่งแล้วแบบ คนนี้นี่คือแบบ professional จริงๆส่วนพี่ซันนี่นี่ ซันนี่พี่ญาญ่าเขาจำได้แล้วก็เลยไม่ถือมาแต่พี่ซันนี่คือเขาไม่ถือมาเลยครับบทเนี่ย
แต่ว่าจำได้
คือเขาบอกว่าบทอยู่ในตัวเขาแล้วผมเชื่อเพราะเขาไม่เคยผิดเลยสักครั้งเหมือนกัน
เออ
เขาก็จะเดินเข้ามาแล้วก็ซีนอะไรถ่ายอะไรทำอะไร
เล่นได้เลย
แล้วก็บอกทำซีนนี้ซีนนี้ได้ยังไงอ๋อโอเคแล้วเขาก็เริ่ม แล้วเขาทุก take ของเขาก็จะไม่พูดไม่เหมือนกันซึ่งมันเป็นอะไรที่สนุกสนานนะครับเราต้องฟังเราต้อง react ตามเขาไปจริงๆเลย
เราได้เทคนิคอะไรจากสองคนนี้ในการทำงาน
กับ
เรียนรู้เยอะมากครับจากน้องญาญ่านี่ก็คือ ก็ครับผมก็ถือว่าผมตั้งใจทำงานแล้วแหละแต่ว่าดูน้องญาญ่าทำงานแล้วก็ ต้องตั้งใจกว่านี้ให้ได้เท่าน้องหรือมากกว่าน้องส่วนพี่ซันนี่ก็ การแสดงในเรื่อง inner เรื่องอะไรพวกนี้มันสำคัญมากว่าเราจะให้ character คนนี้มีบุคลิกยังไงเป็นคนยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งผมก็ได้เรียนรู้จากพี่ซันนี่แล้วก็น้องญาญ่าเยอะมากพี่บอลพี่เก้งด้วยบอกผมสอนผมตลอดเวลา
คุณ inner ในการจะต้องจีบญาญ่าหนักขนาดไหน
จริงๆ จีบญาญ่าเหรอต้องไปดูเองดีกว่าแต่ว่า
เออ
เรื่องจีบญาญ่าไม่ได้ยากเท่า เอาชนะใจพี่ชาย
อืม
เอาพูดแค่นี้ก่อนดีกว่า
ฉากฟินฟินจิ้นจิ้นในหนังจะได้ดูไหมี
ม ครับมีอยู่แล้วมีอยู่แล้วมีอยู่แล้วแต่ดีกรีไหนก็ขอเก็บไว้ก่อน
เออ
ตอนจบจะไม่หักมุมใช่ไหมคะ
ครับ หากมุมว่ากลายเป็นว่าคุณกับพี่ซันนี่รักกันจะโอ้โห
ใช่ คุณจะมี
ไม่ครับไม่ครับ
เพราะความสนิทกับญาญ่า
อะไรนะ
คน กันโยงว่าเราแอบขายขนมจีบญาญ่า
ขายขนมจีบญาญ่า
เอ อ
ไม่ใช่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ อ๋อไม่คือเราทำงานด้วยกันแล้วคือ ผมคิดว่าเราสนิทกันเพราะว่าเราพูดภาษาอังกฤษไงครับ
อืม
อย่างผมไม่ได้อยู่เมืองไทยมานานแล้วพอกลับมาเมืองไทยก็ไม่ค่อยมีเพื่อนที่เมืองไทยแล้วก็เราสื่อสารกันด้วยภาษาอังกฤษเลยทำให้เราดูสนิทกันมาก
อืม
กว่าผมคุยกับพี่ซันนี่เยอะกว่าคุยกับน้องญาญ่าอีกจริงๆแล้ว
ข่าว มันโยงไปไกลๆถึงว่าคุณเป็นตัวคนคนหนึ่งทำให้ความสัมพันธ์ของญาญ่ากับณเดชน์มีปัญหากัน
อ๋อ ไม่ก็ถ้าคุณเข้าใจผิดผมก็ต้องขอโทษตรงนี้ด้วยแต่ว่าไม่มีอะไรไม่ต้องอยากให้ทุกคนห่วงนะครับผมเพราะว่าก็ เราก็ทำงานด้วยกันแล้วก็สนิทกันเหมือนกับเป็นพี่น้องใช่ไหมครับเหมือนกับพี่สัญญาพี่ซันนี่เหมือนกันนะฮะก็ไม่อยากให้ทุกคนเป็นห่วงอะไรครับผม
ได้ยินข่าวบ้างไหมคะ
เราก็เชื่อข่าว คุณมีโอกาสได้ตามข่าว
จริงๆผมอยู่เกาหลีผมก็ไม่ค่อยได้ตามข่าวอะไรเท่าไหร่ครับผม
ตกใจไหมคะ
อย่างแม่กาลเกตผมยังไม่รู้จักเลยครับ
ตกใจ
แฟนคลับผมยังแบบเฮ้ยล้าหลังมากอะไรอย่างเงี้ยครับผม
พอได้ยินข่าวว่าเราแบบ
เออ
พอได้ยินข่าวว่าเป็นข่าวกับญาญ่าเราตกใจไหม
ตกใจไหม
ตกใจไหมเหรอ ผมว่ามันก็ ไม่ถึงกับตกใจว่ามันเป็นไปได้ที่คนจะคิดอย่างนั้นแต่ว่าคือไม่อยากให้ไปกระทบใครใดๆก็แล้วแต่เพราะว่าผมไม่เคยมีความคิดที่จะแบบทำให้ใคร
อ่า
มีปัญหา
มีปัญหากับใครอยู่แล้วนะครับผม
คุณพอทราบข่าวมีโอกาสได้คุยกับญาญ่าเรื่องนี้บ้างไหมคุณ
ผมไม่ได้เท็กซ์ไปหาเขาเพราะว่ากลัวเขาแบบเขาเครียดเขาอะไรอยู่ไม่รู้ว่าเขาสถานการณ์เขาเป็นยังไงผมก็เลยไม่อยากไปยุ่งตรงนั้นนะครับผม
ขออนุญาต